ไวๆเลือดจะไม่ขึ้นน้ำอูดแล้วนะ
แล้วก็ไม่มีเงินพอที่จะให้เขาแล้วด้วย
ตกกำเฮียอะไรหน่อยเดียวไม่เทมาเลยกูจะได้กลับบ้าน
ป๋า
นี่พ่อหนุ่มขอทานนี่เธอพิการอะไรเหรอจ๊ะก็เห็นว่าร่างกายครบ32ประการไม่เห็นจะพิการตรงไหนเลย
ถ้าเกล้ากระหม่อมเดาไม่ผิด ด้านหน้าของเกล้ากระหม่อม ใช่องค์หญิงศรีอุสาหรือไม่พระเจ้าค่ะ
ใช่แล้วจ้ะฉันเององค์หญิงศรีอุสา
เกล้ากระหม่อมมีนามว่าชีบา เป็นชายตาบอดแบบตาใส ดีใจเหลือเกิน ที่ได้ยินน้ำเสียงขององค์หญิงศรีอุสาเป็นบุญของเกล้ากระหม่อมพระเจ้าค่ะ
เสียดายเนาะที่เธอน่ะไม่ได้เห็นพระพักตร์ของหญิงแต่ว่าไม่เป็นไร แต่ถ้าอย่างนั้นแล้วเธอเงยหน้าให้หญิงได้ดูหน้าของเธอได้หรือเปล่า
ชีบาผู้นี้เกรงว่าองค์หญิงจะรังเกียจพระเจ้าค่ะไม่เป็นไรพระเจ้าค่ะ
ฉันไม่รังเกียจเธอหรอกจ้ะเงยหน้าเธอหน้าชีบา
พระเจ้าค่ะ ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
น่าสงสารจังเลย
องค์หญิงศรีอุสา
ตาบอดจริงๆหรือเปล่า
ตาบอดตาบอดโอ้ยไปมองเขาดิ
ก็ให้ ตกตะลึง
โอ้โห
ตาลอย ช่างงาม มีน้อย เธอนี้
ตาบอดหรือเปล่า
น่า รักเสียด้วยสวยดี ทำให้พี่นี้ แทบบ้า เธอเหมือนนางฟ้า ทลาโลก เข้ามา ทะโลก ชีบา สวยเหลือเกินพระเจ้าค่ะ
ไอเอง กูจะไม่ไหวแล้วนะ
ทนไว้ก่อนเพื่อน
กูจะเมา เล่นแบบเมื่อกี้ไม่ยกเพียวๆมาให้กูเลยก็หมดเรื่อง
หญิง เดินเข้า ใกล้ ไม่เคยรังเกียจ ไม่เคย เบียดขอทานวิ่ง ทำบุญเพราะสงสาร จึงช่วยเป็นทานในนา ร หล่อเสียด้วย ตาบอดเสียได้ นึก เสียดาย ดวงตา
ผมเป็นคนที่อาอ
พิการทั้งสามคนเลยเหรอ
จ้า
น่าสงสารจังเลย
หัวไม่อี
ที่หญิงจะบอกตรงๆนะ ว่าเงินที่หญิงเตรียมมาที่จะแจกจ่ายทายทานน่ะ ก็หมดแล้ว หญิงน่ะไม่มีอะไรจะให้เธอ
นั่นไงที่แขนไงเยอะแยะเลย
ฮะ
มึงส่งไปนะที่ไหล่นะ
อันนี้เงินปลอม
เงิน
ใช้ไม่ได้
ไม่เกี่ยวนี่
เอาสร้อยประสองคอเพชรมาสิพี่ เอาเถอะหน้า นี่ชีบา
พระเจ้าค่ะ
หญิงน่ะไม่มีเงินก็จริง แต่ว่าหญิงน่ะมีสร้อยเส้นนี้ หญิงจะขอมอบไปให้กับเธอ ถ้าเกิดวันไหนที่เธอเดือดร้อนอาจจะช่วยเธอได้
พระเจ้าค่ะ
แต่จำไว้นะ ถ้าใครมาขอคืนอย่าให้คืน ต้องคืนให้หญิงคนเดียวเท่านั้น
พระเจ้า
สิวสา
ชิบหายแล้ว
ทำอะไร
อะไรไปคะ
ก็เห็นอยู่กับตา ว่าเธอมอบสร้อยพระสอคอเพชร ที่เสด็จพ่อเพิ่งให้ ให้แกขอทานทำไมกัน เงินที่ให้ไม่มากพอหรือไง
ใช่ไหมคะ มันไม่มากพอ ที่หม่อมฉันให้เขามันเป็นของนอกกาย และที่สำคัญเป็นของที่เสด็จพ่อเสด็จแม่มอบให้กับหม่อมฉัน และเสด็จพี่มายุ่งอะไรด้วย
แต่นี่มันมากเกินไปไปเอาคืนมาซะ
ไม่เลยคะ หม่อมฉันให้เขาแล้ว หม่อมฉันจะไม่ขอคืน ถ้าเกิดว่าเสด็จพี่อยากได้ เสด็จพี่ก็ไปขอคืนเองเลยคะ
สิวสา เดี๋ยวก่อน
ไปกลับกันดีกว่า
อ่อนอ่อนอังอัน นานในเอ็น
เอาออกมา
พวกมึงอย่าเพิ่งไปไหน
ครับ
กูมีธุระที่จะคุย เมื่อสักครู่คงได้ยิน ว่าสร้อยเส้นนั้นคือตัวต้นปัญหา ที่ทำให้กูและน้องสาวกูมีปัญหากัน สร้อยเส้นนั้นไม่เหมาะกับมึง เอาคืนมา
ช้าก่อนณเบื้องหน้าของข้าชีบาผู้นี้
อย่าไปให้เนาะ
ท่านคงเป็นกษัตริย์ ใช่องค์มังสินทูหรือไม่
ใช่
ใช่
ชัดเลย
ฉันเองมังสินถู ถ้ารู้แล้ว ก็ทำความเคารพซะ
ใช่
ขอเดชะ องค์มังสินทู
ได้
ท่านอยากให้ได้สร้อยอันนี้คืน องค์หญิงศรีอุสาได้บอกข้ากระหม่อมไว้ว่า ถ้าจะคืน ให้คืนแค่เพียงองค์หญิงศรีอุสา
ใช่
ถ้าใครไม่ว่าหน้าไหนมาขอคืน ถ้าไม่ใช่องค์หญิงศรีอุสา ก็ห้ามให้เด็ดขาด
ต่อปากต่อคำอีพวกจันทานยาจกยี่มือ กล้าตีฝีปากกับกูมังสินทูได้ยังไง สร้อยเส้นนี้มันมีค่ามากกว่าชีวิตมึงทั้งชีวิตอีก กูบอกให้เอาคืนมา
ให้ไม่ได้พระเจ้าค่ะ
กูบอกให้เอาคืนมา
กล้ากระหม่อมให้ไม่ได้
มึงจะคืนหรือไม่คืน
ไม่คืน
ไอ้บัดซบ
เอาสิเว้ย
มึงตาบอดไอ้ที่ขาย
ใจเย็น
ไอ้เหี้ยจะเอาเรื่องซะแล้ว โมโหไม้แก้วซะ
มึงไม่คืนไม่เป็นไร
พอก่อน หยอก
มึงไม่คืนไม่เป็นไร แต่จำไว้เถอะ สร้อยเส้นนั้นมันมีค่ามากกว่าชีวิตมึงทั้งชีวิต
กูเริ่มกลัวเจ้าพ่อ
แล้วมึงก็ใส่หัวไปจากที่นี่ ถ้ากูยังเห็นพวกมึงสามตัวอยู่นี่แหละก็ ครั้งหน้ากูไม่ปล่อยมึงไว้แน่
ไอ้บ้าไอ้ถูก เห็นคน ไม่ใช่คน คนเช่นไร ใช้ไม่ได้ดูถูกคน
เล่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 
จนหรือรวย
เล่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 
สูงเพียงฟ้าต่ำเพียงดิน
ซับ
สิ่งความสวย จนรวยไม่สำคัญ
เล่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 
นั่นคือคน
เล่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 
ของสิ่งนี้มีค่า
ซับ
มีค่าน่าให้ไว้ แปลกใจที่บาง
เล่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 
ข้านึกรัก
เล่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 
นำไปคืนดีกว่าก่อนที่จะมีเรื่อง
จัดไป มึงคืนก็ต้องคืน